ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาววันนี้มาพบพ่อกับบ่าวอ็อดสังคมคือเก่าวันนี้มา ทำบุญวัดถ้ำเจียเด้อพี่น้อง
คุณ
ติดตามกดไลค์
เจ้าต้องขึ้นไปข้างบนนู่นไป
กดแชร์กด
ดูพระลานหินข้างบนนู่น
subscribe เด้อช่องบ่าวอ็อดสังคม channel
อืม
ผู้ใด FC บ่าวอ็อดก็ที่เห็นดีอยู่เนาะ ช่องบ่าวอ็อดสังคม channel พิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube เด้อพี่น้องโอ้อันนี้สาวบ้านทั้งบ้านเทานาบอนจ้าสวัสดีจ้าอันนี้มาแต่ไหนนะ
ดงปลาเปื่อย
ดงปะเปือยเคยเห็นกันแล้วเทื่อหนึ่งเนาะวันนี้ก็ได้ออกคลิปของช่องบ่าวอ็อดสังคม channel ฝากช่องด้วยเด้อ
ค่ะ
ติดตาม วัดถ้ำเจียวันนี้บ่าวอ็อดสิพามารีวิวว่า ทางวัดมันเป็นยังไงมันสวยขนาดไหนมันเป็นพระลานหินเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นที่ว่า เพื่อนเป็นโรงครัวเนาะโรงอาหารที่ว่าเพื่อนจัดเตรียมอาหารไว้ให้อาจารย์เพื่อนในนี้แต่ว่าวันนี้เราจะไปเบิ่งข้างบนครับรีวิว ข้างบนว่าวัดถ้ำเจียมันเป็นยังไงมันสวยขนาดไหนพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้ฝากช่องบ่าวอ็อดสังคม channel ด้วย ครับผมเอาบ่โดนครับวันนี้เอาแค่ 3-4 นาทีก็พอครับเพราะว่าเรา มีเวลาไปหลายโมงครับเพราะว่าเราก็ ถ่ายแบบยาวๆกันวันดีครับป๋าวันนี้เจอกันอีกแล้วบ่าวอ็อดสังคม channel มาอีกแล้ววันนี้ ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเราจะไปดูว่าสวยขนาดไหนวัดถ้ำเจียเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นวัดถ้ำยี่หลีครับสวัสดียายสวัสดีครับติดตามช่อง YouTube บ่าวอ็อดสังคม channel อันนี้เป็นวัด ถ้ำเจียเด้อพี่น้อง อยู่แถวพระพุทธบาทนะครับ พระบาทโคกซวกของนี่แหละแถวนี้แหละเนาะ มาทางด่านศรีสุขครับพี่น้องวันนี้ พอออกไม่ออกมาไล่พุ่นเยอะพี่น้องมาติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอ็อดสังคม channel เด้อ อาจารย์เพิ่งก็อยู่ทางถึงเดี๋ยวเราจะไปชมวิวข้างบนกันครับพี่น้อง
ระวังมือ
ระวังมื่นอีกเพื่อนว่า
เราบ่ใส่เกิบเลย เราอะไรสดดีแล้ว
เพื่อนว่ากำลัง ระวังจะมื่น ลื่นเป็นครั้งแล้วครับบ่าวอ็อดสังคม โอ้นี่ก็ย่าน ครับ มันจะลื่นเดี๋ยวเราจะไปรีวิวข้างบนว่ามันสวยขนาดไหน
บ่ออเดี๋ยวพอไป เห็นรอยเท้าพระพุทธเจ้าด้วย
เดี๋ยวเราไปดูสวยขนาดไหน
มานี่มานี่ตามหนู
สาวผม เท้าพระพุทธบาทตรงไหนบักลาตรงไหน ครับผมโอ้นี่ บ่าวอ็อดสังคม channel ติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้ฝากช่องบ่าวอ็อดสังคม channel ด้วยคนบ้านม่วงนภัยวัดอาจารย์เดชเด้อ
ยูทูบเบอร์บอก
ยูทูบเบอร์ดังของบ่าวอ็อดสังคม channel
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ติดตามช่องบ่าวอ็อดสังคม
อ่า
channel ช่อง YouTube จะเห็นเลย
ค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปวัดถ้ำเจีย
ค่ะ
บ่าวอ็อดสังคมมาทำ คลิปอยู่วัดถ้ำเจียด้วยพี่น้องมาทำบุญ
บอกเล็กหน่อยนะ
โอ้
เขาจะพาไปไหนลูก
นี่มาออส
เหล็กไป
มาออสมานี่
จะพาบาออสไปไหน
บอกออสมานี่
ไปพาไปเบิ้งหน่อย
รอยพระพุทธบาทเหรอ
อยู่ตรงไหนครับ
อ๋ออยู่ตรงนู้นค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งรอยพระพุทธบาทด้วยพี่น้อง ไปบักลาไปเร็วด่วนจี เพราะว่าเราต้องทำเวลาหน่อย ครับผม วันนี้บ่าวอ็อดสังคม ลูกศิษย์เพิ่นพามาเนาะ โอ้ เป็นวิวสวยงามครับ วัดถ้ำเจีย บ่าวอ็อดมาครั้งที่สอง แต่ว่าบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อครับ วันนี้ขึ้นมาทำคลิป
อันนี้ครับ
มาทำคลิปครั้งแรก เอา ตรงไหนบักหล่า ตรงไหน
นี่ครับ
ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อพี่น้อง
นั่นน่ะ
ผู้ใดอยากมาก็มาครับผม นี่ สาธุ โอ้ สวยงามอีหลีครับ พี่น้อง งามงามงามครับ อันนี้ความสวยความงามอยู่นี่ครับพี่น้อง ไหนครับ โอ้ นี่เป็นรอยพุทธบาทเนาะ ของแท้เลยพี่น้อง งามอีหลีครับ ข้างล่างก็เป็นรถ เดี๋ยวเห็นอยู่ครับพี่น้อง เห็นรถจอดอยู่ครับ โอ้ สาธุให้ลูกหลานได้มั่งได้มีเด้อ นี่ครับ เป็นรอยพระพุทธบาท สวยๆ งามๆ เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทสวย แล้วก็มีหิน นี่ครับ มีบ่อน้ำ น้ำครับ นี่บ่อน้ำ บ่อน้ำ เดี๋ยวพี่น้องจะให้เบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง นี่ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง บ่อบ่ใหญ่ปานใด เอาคลิปนี้ทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง จะไปทำบุญหรือว่าไปทำคลิปที่ไหนต่อก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ ฝากช่องไว้ส่ำนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ